จะถึงแล้วจะถึงแล้ว พาอาม่ามาลดความอ้วนหรอกจริงๆอ่ะ
เราไม่ได้ไปทางอ้อมด้วยนะเรามากัน ทางธรรมชาติเลย
จริงๆแบบป๊าไม่ได้พาดามาเที่ยวค่ะพามาม่ามาลดความอ้วนค่ะ
เดี๋ยวก็ผอม อันดาบ่นอะไร
ถ้าสนุกต้องทำไงคะ ตบมือค่ะแปะแปะ
แลบลิ้น อ่ะแปะแปะแปะ
ให้ถึงยังเอ่ย
ตรงนี้ตรงนี้ อันดาไม่เคยเที่ยวป่า
500แล้ว ไปกันเถอะ
ไป
น้ำมันชอบไหมคะ หนุนมากันแล้ว
น้ำใสมาก เขาไม่ให้เล่นน้ำอ่ะดาวขาตีไม่ได้ใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้เล่นน้ำ เย็นไหมเย็นไหม
วันนี้ไม่ใช่ทะเลนี่ไม่ใช่ทะเลหรอก
ดูดิหดขาใหญ่เลย
อันนี้ไม่ใช่ทะเลนะ
เขาไปนั่งตรงนั้นเลยนะ ดีนะแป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 ะ เอ้ยปลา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 แตะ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 เลยปลามา
ชอบไหมชอบกว่าทะเลใช่ไหม
วายวายแปะปลาเปียกปลาเปียก เปียกไหม
ป๊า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 ก็ต้องทนนะ
เอา เย็นเย็นเย็น เย็นเย็น ได้ไหมได้ไหม บ๊ายบายบ๊ายบาย